นะครับพานต้นจัดแล้วนะครับ ต้นบกเหมือนเดิมนะครับ มุมผึ้งก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะไม่มีมุมถ่ายให้ดูครับ
เอาเลยเอาลูกช้อยตัดเอาเลย ลูกช้อยกดคมเลยอะ ขอดูขอดูขอดูขอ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  ขอนะครับ ถ่ายเราวะ
อืม
แล้วแล้ว ลงมาถ่ายรูปเลย หัวหน้าเขาส
ไหนดูหัวน้ำหน่อยครับ
ได้ขอชมหน่อย
โอ้ หัวน้ำใหญ่นะครับ
แจ๋วแจ๋ว ขนาดฝนตกหัวหน้านี่ปิดตาปะ
กำลังปิดตาสวยครับน้ำเต็มดีครับ
คนปิดแล้วพระเอกมาแล้ว
ดูครับครบผมไม่มีกวนเลยนะครับ
พระเอกมาแล้ว รอดแล้วครับ พระเอกมาแล้วควันมาแล้ว เอาน้ำหวานมาช่วยไว้เอากิน เอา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 จะของ
ดูนะครับมันไม่เห็นมุมนะครับ
ขอลังนะครับ ขึ้นสูงนะครับต้องขอลังนะครับพี่น้อง
ลังพานต้นขอนะครับ ว่าของผมจะไม่เอานะครับ
มาไกลด้วยนะครับ
ผมตอนไว้อย่างเดียวครับผม
มาไกลครับผมต้องขอนะครับ
ขอดูรังอ่อนของพานต้นนะครับ
ก็ตามรับชมได้นะครับ นี่
ดูครับโอ้โหกำลังเต็มดีครับ
โอ้สวยสวยโคตรเลยครับ เอายังไงดี
คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับแค่สองนาทีพอนะครับผม
สามนาทีก็ได้นะครับ สวยมาก